ตอนนั้นที่ไอ้ปั้นมันเล่น
ไอสัตว์ไฟแม่งโคตรเฮียเลย
ไม่ได้อะ
เออมีเกม Escape หมูเด้ง
ไอเสียหมูเด้ง
น่าสนใจดีดีว่า ก็อยากรู้มานานแล้วว่าไอ้ที่มันอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวมันแข็งแกร่งแค่ไหนไม่ลองเล่นสิ
Escape
อื้อฮือ
สิบเอ็ด
โอ้ยกูวิ่งไว
แค่ห้าสิบ
ยังไงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง โอ้ยเกมแม่งสยองขวัญ
เจ้าหมูเด้งมันเป็น พี เอ็น จี
ไอ้เหี้ยหมูเด้งแบบเพียน
หมูเด้งเป็น
หมูเด้งแบบเพียนจี มาแล้วหมูเด้งมาแล้ว
ถามหมดที่เหี้ยออกต้องหนีมันอ่ะ
โอ้โฮ
มันไม่เห็นจะเหมือนที่กูเห็นที่ TikTok เลยอ่ะไม่เห็นหมูเด้งมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
หมูเด้งรับเราไม่หมดแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนที่คิดไว้เลย
และไอ้เพลง dubstep ที่มันอยู่ข้างๆหูขวากูมันคืออะไรวะ
ไอโอ๊ต
หมูเด้งเขาฟัง dubstep กันเนอะไอ้ยุคใหม่
ไอโอ๊ตโดนหมูเด้งสวบ
ตู้
เปิดประต
อ๋อมันูต้องไปโอ้ยไปสุดยอด
ฮะ
มันทำไงทำไงอ่ะทำไงอ่ะไป
อะไรวะ
คือมันต้องวิ่ง
ปีนปีน
หมูเด้ง
ฝ่าหมู
ปีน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 
มึงต้องวิ่งฝ่าหมูเด้งไว้เว้ย
นะเพื่อเพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือจาก staff ของสวนสัตว์เขาเขียวอ่ะเอ้ยหมูเด้งไอเบลหมูเด้ง
อะไร
เด้ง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 เลยมาแล้ว
ไปคือเหี้ย ส้ม
ไปลงลง
โดนหม่ำโดนหม่ำเลย
อุ๊ย
ไอหมูเด้งเกมเฮียนี่แม่งเสริมสร้างจินตนาการเกินไปแล้ว
พี เอ็น จี
เพื่อนระวังอย่าโดนหมูเด้งกินนะมัน jump scare นะมันอันตรายมากเลย
อุ๊ย
Do you want to add extra หมูเด้งคูณสองไม่เติมไปแบบหมูเด้งนี่เด็ดขาดเลย
อื้อฮือ
มาเข้าห้องไปแล้ววะ
มึงจะไม่ได้ตังค์จากกูเด็ดขาด
ห้องเก่า
คือเกมแม่งไม่คิดจะลงทุนหน่อยเหรอวะคือมึงตัดใช้โมเดลหมูเด้งก็ได้ทำไมต้องเป็นหมูเด้ง พี เอ็น จี
อือฮึ
ผมสงสัยมากเลยว่าทำไมหมูเด้งแต่ละตัวมันต้องใส่เพลงไม่เหมือนกันวะ บางตัวแม่งก็
อือฮึ
dubstep บางตัวแม่งก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวไอหมูเด้งสามช่าเนี่ย เยี่ยเยี่ยเยี่ย
ไม่โดนกัด
ไอ้ปอนหมูเด้งตัวนี้สนุกโคตรเลยดูดิลองฟังเพลงดิ
ไปดูนี่
อะไรอะทำอะไรอะ ไม่เห็นมี
คือจะมีปืนทำไมวะหมูเด้งไม่ได้
เพื่อนมันไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะของปลอมเนี่ย ปิดประตูใส่เลย
ซื้อมาตั้ง
อือฮึ
ว้าว
ห้าร้อยเลยนะเว้ยเอาไอ้ไป
จบ
เชื่องกว่าที่เคยเห็นใน TikTok นะ ตัวเนี้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยผมได้นี้มา
ปอน กูได้ปืนแบบนี้แล้ว
มันทำอะไร
เชียร์ไปทำได้แบบนี้เปล่าทำได้แบบนี้เปล่า
ไอ้บอลนี่ไอ้บอล
ทำได้
ไอ้บอลเว้ย
กด E
เอามาได้ไงอะมึงหมุนยังไงอะเฮ้ยหมุนหมุน
โอ้โฮ
ช่วยด้วย
ทำไมทุกคนมันหมุนได้กันหมดเลยวะ
มันจะหมดเมื่อไหร่อ่ะ
เฮ้ยทุกคนแม่งหมุนหมุนติ้วติ้วติ้ว
เออ
สุ่มดีกว่า
หกร้อยได้ไอ้นี่เหรอ
สุ่มเลย
เชื่อได้ซอสพริกอันเดิม
สุ่มเลยสุ่มเลย
ทำไมเลทมันอุบาทจังวะ อุ๊ยได้กล่องอะไรมาไม่รู้
เฮ้ย กู
อุ๊ย
กูมีห้ากล่อง
สวยว่ะ
กด
เลยเพื่อน
อือ
สูตรยังไงวะ
สุ่มเลย
ได้อะไรบ้างเพื่อน
สุ่ม
ต้องดูหนัง
สุ่มสุ่มสุ่มเลย
ไอ้เบอร์เกอร์
เฮ้ยระเบิดแฟด
อ้าว <chuckles>
ใช่ปะ
ระเบิด
ปืนมันทำอะไรได้วะ
แฟดเลย ไอ้ระเบิดแฟด
มีไฟฉายด้วย โอ้ยเลิกปาระเบิดแฟลชแต่ที
เออ เลิกปาสักทีเถอะ
เกมแม่งสนุกดีนี่หว่า
ใช้ได้เลยปิ
อันนี้เราออกได้เลย
ไม่มีอะไร
คือไงพวก
ไหมหรือว่าอยากจะเล่นต่อ
ที่มึงเบื่อแล้วสินะ ออกไหม
มันไม่มีอะไรเลยนอกจากหมูเด้ง
Five minutes later.
ออกกันหมดแล้วเหรอ
อ่ะออกกันหมดแล้วเหรอ
เออ
แล้วถามว่าพวกคุณยังอยู่กันอีกเหรอ
อ้าว ไม่
งงมาก
เอ้า ก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีใคร
เพื่อนอะไรคือเกม
กำลังคิดว่าจะเล่น
มันมันชื่อว่า Eat a Friend น่ะ
เกมไหน
แต่ละเกม
เกมอะไรวะแต่ละเกมไป
ชื่อดูไม่เป็นมงคลนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูสิ
แต่ละอย่างอย่าทำให้ผิดหวังนะปิ
เฮ้ย
<chuckles>
เหนือล้ำจินตนาการนะจะบอกให้แบบเนี้ยเอาก่อนได้กินก่อนเลย
ไอ้บ้าเลยวะเนี่ย
อะไรอ่ะ กินชีส เฮ้ยเพื่อนกูกินแล้วกูตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเชี่ย
กินไงอ่ะ
กิน ชีสเลย
มึงกินไงอ่ะ
มันเดินชนอ่ะ
เดินอ๋อ
อ๋อคือต้องกินไปเรื่อยๆเหรอ
แค่แค่เดินชนอ่ะได้ละ
ต้องกินอันที่เลขน้อย
เอาแล้ว แล้วภาคีนีจะทำยังไงกับกูวะที่กูมันจะเดินเข้าไปกิน
โอ้
อ๋อมันกินพืชอย่างนี้นี่เอง แล้วภาคีนีมันจะทำยังไงว่ากับกูที่มันจะเดินเข้าไปกินมันนะด้วยแต้มถึงสิบห้าเนี้ยไม่มีทางที่จะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
โอ้
มึงอยู่ไหน
โหลิชิสามสิบเจ็ดกูไปก่อนละ มันมาด้วย power ถึงสี่สิบเอ็ดเลยอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย Puri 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 Puri
ออกไป ออกไปห่างๆฉันนะ
ระวังตัวสามพัน
เอ๊ะ
ฉันจะกินแกด้วยแต้มถึงเก้าสิบห้าของฉันเหรอพระคินีวันนี้
อืม บอกว่าไง
ไปอย่ามายุ่งกับ
นี่อี
eat
กู
สี่พัน มาอีสี่พันมา
eat the friend
หนีเร็ว
ชื่อแบบเขาก็บอกอยู่
สี่พัน
ชิบหาย
ไปโดน
เฮ้ยกูเข้าก่อนเพื่อจะตัวใหญ่ก่อน ฉันจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม
อืมบางที
เอาละ
แค่อีโอ๊ตนี่พันหนึ่งแล้วเหรอ
พี่ซุ่มละ เฮ้ยพระคินีอย่าเข้ามาในแหล่งอาหารของฉันนะนี่มันแหล่งอาหารของฉันอย่าเข้ามานะโอ้ยพระคินีมันห้าร้อย
โอ้ยเหี้ย
อืม วัน ไอ้นั่นมันจะแดกมึงแล้ว
พระคินีมันไปทำที่อะไรมาเดี๋ยวอย่ามาอยู่ใกล้กูน่ากลัวมากเลยอ่ะพระคินีห้าร้อย
ไปเราไม่เจอกันตั้งนานมึง
พระคินีห้าร้อย
เชี่ยทุกคนหัวน่ากลัวมาก
ไอ้เหี้ย ฉายาพระคินีห้าร้อยไม่อันตรายวะไปแล้ว
<giggles>
ฉันมีทำเลของฉันแล้วไม่มีใครที่จะเข้ามาย่างกายได้
กูเห็นซอฟอยู่ไกล
อย่ามายุ่งกับกู
<laughs>
กูเอาปิด auto farm
เนี่ยมันไม่ยุ่งกับเพื่อนไม่ได้เกมนี้มันชื่อว่า Eat a Friends เลยนะเพราะฉะนั้นขอชิมหน่อยสิ
มึงมันซูมเอายังไงวะฮะ
ๆเออมันซูมไม่ได้
สกอร์
โก
เว้ย
เฮ้ยซูมได้ซูมได้
เมาส์
scroll เมาส์อะ
โกเมาส์
ฮะ มันซูมได้
scroll เมาส์อะ
สเหี้ยอะไรไม่เห็นได้เลย
ใน ใน iPad ซูมได้ใน iPad ก็
เอาเมาส์กูไม่ได้
และในจังหวัดนั้นเองที่ซอฟกำลัง
ซูมได้
มันคือรู้สึกอันตราย
scroll เมาส์ฉันจะกินซอฟด้วยแต้มถึงเจ็ดร้อยของฉัน
ไอ้
โคตรเร็ว
<laughs> ขอชิมหน่อย
มึงตรงนั้นคน
ขอพี่ชิมหน่อยซอฟพี่ชิมหน่อยสินี่
มีคน
งั้ม อร่อยจริงๆเลยเมื่อกี้นี้แต้มสามสิบสี่
คือคือตรงนั้นน่ะ ไอ้หัว ไอ้หัวโตกำลังวิ่งไปหาอยู่อะ
อย่ามายุ่งกับกูเลยไป
กูเห็นอยู่
พลังของฉันถึง
เออหกพันมันจะแดกกูอยู่เนี่ย
มึงระวังตัวที่อยู่ข้างหลังมึงเถอะ
พลังของฉันถึงหกร้อย
กูน่าจะตาย
ไอ้หัวโตกำลังวิ่งไป
เลยนะ
แล้ว
หามึงอะ
เราจะต้องโดนฉันมัมวันนี้
มึงระวังไอ้ Marshmallow นั่นเถอะ
ช่วยด้วย
อืม
อย่ามายุ่งกับกูไอ้มัชเมลโล่เจ็ดพัน
โอ๊ยมันจะโดนแดกแล้ว
เออ
โอเค
ไอ้มัชเมลโล่เจ็ดพันนี่มันน่ากลัวมากเลยอะ อย่ามาอยู่ใกล้กูเพื่อนแล้วมันวิ่งแบบหัวแบบหัวแบบดูดอกแต๊กดอกแต๊ก
แม่งซ้อมมึงมาเกิดใหม่อย่าง
ดอกแต๊กดอกแต๊ก
แหละ
กูแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบขอแบบ กินในหัวแดงนั้นได้แล้วคือแบบว่าเล่นแบบใหม่ได้เลย
เบลมึงยอมยอมสิเราจะได้ไปที่อื่นกัน
ใช่แล้วเวลยอมไปแล้ว
เหี้ยไปมึง
ด้วยแต้มหกร้อยสามสิบสี่ของฉัน
แบบ
ไม่พิเศษ เฮ้ยเบลเก็บ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมีคนฆ่า
สายฟ้า
มันมีคน
มึง
เหี้ยข้ามือ
ซื้อ
โอ้ย
มันมีคนซื้อไอ้เนี่ยมันมีคนซื้อ
เฮ้ยเกมปัญญาอ่อนออกเกมเลยเรียกโดยไอ้เหี้ยเบลแตกออกเกมเลย
อืม
ฉันแบบตีหนึ่งสี่สิบแล้วตอนนี้ฉันเริ่มคือคือตอนนี้ ถ้ามีคนเคาะประตูห้องอ่ะก็คือไม่ไม่ไอ้เหี้ยหมีไปได้เป็นนี่ก็ตำรวจเพราะว่ากูเสียงดัง
U S A, November eighth,
ไหนก่อน
nineteen eighty-seven. Welcome to the new and improved
มันคือร้านพิซซ่าเหรอ
Fazbear's Pizza.
Say November eighth. ใช่ skip แม่ง
You have been hired by the company.
อย่าเดินไปหาหมีนะเตือนแล้ว
ให้กู
สคริปต์เลย
ว่าตายมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่แต่กูมีแมสให้ใส่อะฟอนต์ดูดิ
เหี้ยวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ กดสเปซแล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันคือหน้ากาก
โอ้ว่ะ
แนวใหม่
เออ
เนี่ยเขาสอนเล่นอยู่
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เหมือนเราจะต้องดูกล้องวงจรปิด something เป็ดหายเป็ดหาย
หายไปสองตัวเลยมึง
เป็ดมาสี่แล้ว
อุ้ยเปลี่ยนมาสิ
อือ
ทำ ทำไงอ่ะถ้ามันมาเราต้องเปิดไฟไล่มันเว้ย
ใช่
บอลลูนกายไอ้เหี้ยอย่าลืมกดอันเนี้ย music box
คืออะไรเอ้ยมันมีเครื่องหมายตกใจ
ไอ้เหี้ยหมีอยู่หน้าห้องนี่
เพื่อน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 หมีอยู่หน้าห้องเพื่อน
คืออะไรวะ
ของห้อง
เพื่อนเพื่อนหมีอยู่หน้าห้องเพื่อนเพื่อนเพื่อนหมีอยู่หน้าห้องเพื่อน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 
อะไรอ่ะ
รอดไหม
เฮ้ยกูไม่ได้ใส่อ่ะ เป็นไรปะวะ
เป็นไงวะ
จะกูหลบ
มึงมันเสียงอะไรอะ
อุ๊ยมึง ไอ้แม่
ไอ้เหี้ยกูรู้
โอ๊ย
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยโดนหลอก
มึงเราไม่ได้ กด
มัน
Dead is dead is dead
กล่องเพลงเว้ยตายกันหมดยัง
อื
อ๋อ พับ
มฉันที่แอบอยู่ในนี้ <laughs> คือวันเดียวที่รอด
อีไปรอดอยู่คนเดียวไปออกมากดกล่อง
เปิดประตูเลย
ทำไมอ่ะ
เพลง ไปออกมากดกล่องเพลงเร็วกดกล่องเพลง
เพื่อนกูกดเพื่อนกูแตก
กดกล่อง
กู
ไปแล้วเพื่อน
เพลงไม่งั้น
เหมือนกัน
กูแตกแล้ว
ไปตายแล้ว
เหมือนคือเราอะต้องแบบว่ากดกล่องเพลงไปด้วยแล้วก็ต้องแบบเปิดไฟไล่หมีไล่ผีถ้าสมมติมันบุกมาก็ต้องวิ่งเข้าไปซ่อนห้องข้างหลังแต่ก็ต้อง
อืม
คือมันจะมีแคมหนึ่งอะที่แบบกดเพลงต้องกดให้มันเต็มไว้เรื่อยๆอะแบบว่าถ้ามันหมดแล้วไอ้ตัวที่ฆ่าเราเมื่อกี้จะออกมา
ฉันเข้าใจละ เข้าใจละ
มันกริ้ว
ฉันเล่นเป็นละ
เฮ้ย
เชี่ยมึงมึงมึงมันลงจากเวทีหมดแล้วลงหมดแล้วลงทุกตัว
มึง มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเขาจะมาแปะมือแฟนๆแล้วเหรอ เขาจะมา
หมีเป็ดอยู่เป็ดอยู่สามเป็ดเอ้ยกระต่ายอยู่สามเป็ดหาไม่เจอว่ะ
เขาจะมาแปะมือแฟนๆแล้วอะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกดอีนี่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงประหลาดประหลาด กู กูกลัว
ใครก็ได้กดตรงกลางให้หน่อยดิกูมองกูกดไม่ได้
เฮ้ยตรงกลางเพื่อนมันอยู่มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยมา
ไอ้เหี้ยกดมาด้วยกดมาด้วย
เปิดเปิดเปิดไฟก่อน
โอ้ยเดี๋ยวกดกด music box ก่อน
อืมเปิดไฟอยู่มันค้าง
อันนี้คือถ้าถ้าถ้ากดไว้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรอมันจะไม่มันมันจะไม่แดกเราใช่ปะ เฮ้ยน้องพี่ไม่ได้สั่งเค้กครับน้องเอากลับไปคืนเจ้าของดิ
กูกำลังช่วยกด
ไม่ได้สั่งครับ
เมื่อไหร่มันจะไปวะมึงมันไปหรือยังอะมันยังไม่ไปอีกเหรอ
มันยืนจ้องหน้ากูอยู่ตอนนี้มันแบบว่ารับสินค้าสิคะ อ๋อมันไปแล้วมันไปแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยหมีเปิดไฟอยู่ทางขวาทุกคน
นั่นเนี่ยเฮ้ยฮะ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 
มันมาแล้วตรงกลาง อื้อฮือ
ไอ้ปอน
ตุยหมดเลย
ไม่มีใครรอดไม่มีใครรอดมา
ไอเบล ไอเบลมึงไว
กูกูโดด
ไอเบลมึงไวมาก
กูยังอยู่
Five minutes later.
ที่ห้องมีศพ
มึงอย่าลืมเปิดเพลงนะเว้ยอย่าลืมเปิดเพลง
กู
ที่มันขึ้นเตือนมุม
เฮ้ยไอซอปอนปอนปอนมันไม่ทันแล้วว่ะมันมันออก
ล่างคืออะไร
เปิดเพลงแน่เลยเปิดเพลงเปิด
เพื่อนเพื่อนไม่ทันแล้วมันออกมาจากกล่องแล้วเพื่อนไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วกูไปคุยโทรศัพท์หลังร้านก่อนนะเจอกันเพื่อนเจอกันไปเลย
เข้าหลังร้านเข้าหลังร้านเข้าหลังร้านมันออกมาแล้วมันวิ่งไปแล้วทุกคนเข้าหลังร้านมันไปแล้ว
มันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้วกูใส่ทุกอย่างกูทำทุกอย่างกูทำ
มันมาแล้วมันมา
ไปแล้วไป
กูทำทุกอย่างอย่าคุยกับกู
มันมาแล้ว มันทะลุมาแล้ว
เอาเรียบร้อยกูจริง
แล้ว ตายหมด
ไอ้เหี้ยจังหวะที่ไอ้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 ปอนมันบอกว่าเฮ้ยมึงกดมึงกดกูไปดูแคมนั้นอ่ะแม่งคานออกมาจากกล่องเลยคือเอาแล้วกดไม่ทัน
high score ไหมว่ามึง high score ไหมสี่ปีสี่
high score new high score เฮ้ยเพื่อนเราเราได้แบบว่า rank F เลยว่ะ การเล่นกันแบบว่าสุดโหด
เกมอื่นได้ไหมกูไม่เข้าใจเลย
ไปไปเกม